เล่นเกม Eyes the Horror Game Eyes the Horror Game นี่จะมาเล่นเกมผีกระสือกับเพื่อนกันครับ เกม Eyes the Horror Game ใครมีเกมนี้อยู่ในเครื่องบ้างเม้นมาหน่อยดี นี่ว่าแกนต่ออีก เราจะเล่นกับเพื่อนนะฮะมีหัวใจอยู่สามสิบเล่นหมด เออ หลายคนเนาะ หมดชื่อหมดหลายคนใช่ไหม จำไม่ค่อยได้ โอ้ กินยำมาเมื่อกี้นี้เผ็ด กินน้ำกินน้ำตลอดเล่นเลย โอ้ ฉันยังไม่ทัน จะบ้าจะเป็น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 บ้ายังไม่ได้พบทุ่งเลยลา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 เราใจเพิ่มกัน แจ แจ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  อ่าไม่ได้ไม่ได้มีโรหลัก กินน้ำตลอดเพศ แล้วไม่ได้ปิดฝาน้ำด้วยนะประเด็น ฉันอยากเล่นผีชาลีแต่ฉันไม่กล้าเล่นอ่ะว่ามันวาร์ปได้ ใช่ไหมผีชาลีวาร์ปได้ใช่ปะ ผีชาลีมันวาร์ปทางรูปบ้าๆของน้องอ่ะ นี่มาสักทีเหรอฉันอยากเล่นจะตายอยู่แล้ว ว้าย
ลำโพงอยู่ไหน
ฮัลโหล
ค่ะ
วันที่สิบสาม มีคนจองหรือยังคะ
อ๋อเต็มหมดแล้วจ้า
อ๋อโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขออภัยเมื่อสักครู่นี้นะครับ ฉันไม่ฉันไม่เล่นแล้วโหมดเพื่อนน่ะฉันไปเล่นคนเดียวดีกว่า เกมชอบแกงอ่ะ รู้ไหมว่าเกมเนี่ยแหละแกงเก่งที่สุดในโลกแล้ว เราจะได้แบบกล้าหาญนะครับ ถ้าเผลอพูดคำหยาบออกไปขออภัยอย่างสุดซึ้งเลย ถ้ามีคำหยาบขออภัยอย่างสุดซึ้งเลย พบถุงหนึ่งถุงพบสองถุง ต้องค้นให้เยอะๆเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย โอ้ย จะเว้นไปถึงไหนเนี่ย ไปแล้วโว้ย ไม่อยู่แล้วโว้ย แบบเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้เก็บอายเลยนะประเด็น นี่เม้นมาห้องนี้อย่างเดียวเลย มีอายไหม นั่นไง มาอีกแล้ว พี่ มันมันเพิ่งเริ่มเกมนะ พี่มาเร็วขนาดนี้ยังบอกเลยว่าตบแน่ ไปสักทีเถอะ ขอร้อง ขอร้องอย่างสุดซึ้งเลยไปสักทีเถอะ ฉันอยากไปห้องอื่นและฉันไม่อยากแช่อยู่ในห้องครัว เร็ว คุณกระสือคะ ฉันจะพูดไปครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจจะไม่ออก ไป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  ไม่เก็บอายแล้วนะประเด็นฉันอะ เราคิดว่าจะมี นั่นไง พอมาห้องนี้ปุ๊บนางจะกระพริบปั๊บเลย เกลียด มีการหยอกมีการหยอก โอ้ยฉันลืมเก็บอายเมื่อกี้เนี่ย เออช่างมัน ไม่เก็บเลย คือฉันจะแช่อยู่ในห้องนี้แหละ มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่เห็นเห็นเลยเลย มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ทุกคนสังเกตไหมว่ามันกระพริบ ถ้ามันกระพริบนั่นแหละ คุณ คุณย้อยๆจะมา เชิบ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 มาครับเกิดมันมาอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้ไม่ใครเห็นดำๆทางทางด้านขวาไหม นั่นแหละคุณย้อย เกือบไปแล้วบอกเลยว่าอีกนิดเดียวจะตายแน่ แบบหนูเป็นคนที่ชอบแบบว่าเปิดประตูแล้วก็เย่แล้วก็เย่แล้วก็เย่ไปเรื่อยๆฮะ
เกม
อือฮึ
เกมอะไรนั่นเหรอพีพีนั่นนะ
ใช่เกมผี หนูชอบชอบเย่มันอะ ชอบเปิดประตูเย่มันหนูอะ แล้วรู้ไหมว่าเปิดประตูเย่สุดท้ายแล้วเป็นไง ตาย
ตุ้ย
ผีเขมือบ ผีกระสือด้วยรู้ไหมว่าเวลามันลอยมันจะชอบลอยแบบนี้ มันลอยแบบ ลอยพลิ้วมากเลยอะลอยพลิ้วเหมือนกระดาษเลยอะ อีกอีกแป๊บเดียวบอกเลยจะตายแน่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  ลูกค้าเอาแก้วเหรอ
ไม่เขาจะกินน้ำ
มานั่งเล่นเกมหนูไหม
ไม่ กินน้ำ
มันสนุกมากเลยนะ ถ้าผีมาก็จบข่าว มาดิ ลองมาดิ เรามาเลยมามา หาแล้วเนี่ยมามาเลย มาดิมามา ขนาดโอ้ตรงนี้มีอายก็ไม่บอกโอ้ บ้า ว่าตรงนั้นมันมีเงินอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะวิ่งไปเก็บอายหรือเปล่า นี่มันมาแล้วอยากเย่มันจะเลยแต่กลัวตุยอ่ะ มันไปแล้วอ่ะ แล้วเย่มาตอนที่มันไป หันกล้องไม่ทันอ่ะ มาเลยมาสิมาเลย มาเลย จะเป็นบ้าอยู่แล้ว มาเลย จะเป็นบ้าอยู่แล้ว
เออ ดีแล้ว
มาเลยมาสิจะเป็นบ้าอยู่แล้วโอ้ย ว้าว
เก็บไม่หมด
นั่นไงมันมาแล้ว
ผลมันออกมันเกะกะ
นั่นตัวที่ เมื่อกี้ได้เห็นอะไรแวบๆนะ จะเอาเนี้ไปเกี่ยวไส้ผีได้ไหมอ่ะ อันนี้ไปเกี่ยวไส้ผีได้ไหมอ่ะ ฮะอยากให้มันตุยเดสมอลเล่เร็วๆอ่ะ มาเลย จะเป็นบ้าอยู่แล้ว มาเลยสิ มาเลยโอ้ยหิวน้ำ เออ โอ้มาแล้วมันมาแล้วเมื่อกี้หนูบอกว่ามาเลยมันมาแล้ว มาเลยจะเป็นบ้าอยู่แล้ว พอหนูแย่ประตูไปปุ๊บมันก็เงียบเลยอ่ะโอ้ยมันแสบมันกลัวหนู แน่ๆเลย
เหนื่อยเหรอลูก
ฮะ
หนูพูดเยอะหนูไม่เหนื่อยเหรอลูก
ไม่อ่ะ ออกมาเลยออกมาสิออกมาเลยออกมาเลยอยากเจอแล้วอะ มาเลย มาสิ นั่นไงมันมาจริงด้วย <laughs> มันมาจริงด้วยอะ มาอีกดิ มาเลย มา มา อ๋อ เออมันมาจริงด้วยอะ เมื่อกี้จะเห็นเงาดำๆนะ โอ้โหกระพริบไม่หยุดแบบนี้ สงสัยมันรู้ว่าเราอยู่ในห้องเนี้ย มาเลยมาเลยมาเลย วนเวียนอยู่แต่กับห้องฉันเนี่ยมาเลย เธอมาได้เลย อุ้ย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  อุ้ย เกือบไปแล้ว มาเลย มันชอบแย่มันแปลกๆเนาะ มาเลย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 ไม่กลัวเธออีกแล้วเย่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 อุ้ยมันมาจริงด้วย อู้ ไม่น่าไปแย่มันเลยเนาะ จะเป็นบ้า โอ้โห คิมจ้านะมากๆเลยอ่ะ นี่นะฉันปิดประตูทำไม่งั้นมันก็มาฉกฉันไปกินแน่บอกเลย ถ้าฉันไม่แบบ เมื่อกี้เนี้ย แบบว่าถ้าไม่รีบถอยออกมาบอกว่าเลยว่าฉันโดนฉกไปกินแน่ เดี๋ยวตรวจห้องก่อน ใช่ห้องนี้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วห้องตรงกลางตรงนี้ มาเลย จะเป็นบ้าอยู่แล้ว ใครที่จะได้เกมนี้บอกเลยว่าอย่าท้ามันถ้าไม่งั้นมันมาจริง หมายถึงในเกมอะ มาอย่ามาดิแมลงวัน อาบน้ำแล้วนะ ฮะ อยู่ในห้องนี้ไม่มีอะไรทำเลยดูอายซะหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ดูอายเลยแหละเบือง ก็รู้อยู่ว่าเรามีอายแค่ดวงเดียวอะ ก็รู้อยู่ว่าตัวเองมีอายแค่ดวงเดียว จะเป็นบ้าแล้วนะ เพราะเราจะอยู่เงียบๆจนกว่าไอ้เจ้าบ้านั่นจะมานะ อันนี้คือวางอันนี้วางโทรศัพท์แล้วนะ ถ้าไฟกระพริบเราค่อยเย่มัน นี่ไงมาแล้ว เปิดประตูไม่ได้อ่ะ ลุงตู่ อยู่ไหน ฮัลโหลเธออยู่ที่ไหนจงปรากฏตัว ออกมาให้ฉันได้ดูเถิด มาโทรศัพท์ไปครั้งหนึ่ง เอาไง กูจะเอายังไง อยากรอคุยกับผีสักครั้งหนึ่งอะ มาเลย มาสิ ไหนนั่งรอมัน นี่ไงกระพริบเร็วมากเลยอะ สวนผี
เมื่อตอนนั้นใครโทรเขาโทรมาจองวันไหนจะจองวันไหนก็อาทิตย์หรือพรุ่งนี้
สวนใจ แต่สวนยังไงก็รอดกับเธอไปไม่ได้
จริงๆก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอกจอง เออมันมีอาหารอยู่
นี่ไง
ช่วงสงกรานต์อ่ะ
มาแล้วมาแล้วสวนผี สวน
กินโค้กอีกแล้วอ่ะ KongKwan
สวนใจ
อ้าวขอเลย
เกือบตายแล้วอ่ะ เกือบตายแล้วอีกนิดเดียวหนูตายแน่ตายชัวร์ตายแน่ไม่ต้องสงสัยไม่มีทางรอดแล้วหนนี้โอ้
โหเล่นมันซ่า
รอปุ๊บมาปั๊บเลย ไม่มีทางรอดแล้วหนนี้ เดี๋ยวแย่มาสักสองสามครั้งนั่นแหละมันจะมาจริง ทีมชาตินะ เตโอ้โหกระพริบแรงด้วย ชอบเปิดประตูแย่มันนะมันเป็นมันติดนิสัยแล้วอะ <laughs> หนูชอบแย่ประตูใส่มันอะ โอ้มันมาจริงหรือเปล่านะ มันมาจริงหรือเปล่านะ นั่นไงมันมาจริงด้วย เดี๋ยวข้างในนั้นมันนี่ ขยับไปนิดหนึ่งได้ไหม ไอ้จัมมี่ไอ้จัมมี่ไอ้จัมมี่ หน้าตาเหมือนจัมมี่ก็เลยต้องชื่อมันไอ้นี่หน่อย
เจ้าถิ่นไม่อยู่
หนูร่าเริง จะฉินไม่อยู่จัมมี่ร่าเริง มันมาอะไรตอนที่ฉันกำลังกินน้ำอยู่เนี่ย ขัดจังหวะจริงๆเลย เดี๋ยวประตูแย่ เขาขยันแหละเปิดประตู <laughs> อีหยัง
ก้อยหมูไม่ไม่ไม่สุกเนาะมันดิบเนาะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาดิมาเลยมาเลยมาเลยโอ้โห
จ้าจ้าเอาให้หมดด้วยเนาะ
นั่นไงมันมาแล้วอู้มาจริงด้วย เดินกลับไป ตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยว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  หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไป โอ้โห เมื่อกี้ถ้าหนูไม่ปิดประตูเพื่อนเมื่อกี้ผีมันแบบมันลังเลมากอันนี้ประตูใช่ไหมหนูเปิดไปมันเกือบจะเข้ามาพอหนูปิดมันก็ไป เยี่ยม
ก้อยหมูดิบสองจาน
ผี ผีแบบ ไหวพริบดีมากอะ ต้องหาถุงได้ห้าถุง อ่าเกมนี้ทุกครั้งที่ฉันหาได้ห้าถุงจะมาหลบในห้องนี้ทันที อย่ามาตอนที่ฉันกินน้ำนะโอเค โอเคจะไม่กดผีต่อไปแล้ว นั่นไง ใช่ไหมมันมาใช่ไหม คิมท่านะ เหนื่อยแล้วนะ เหลือที่ต้องเจอเธอผีกระสือ เดี๋ยวดูขอดูอายแล้วกันโอ้โหมาอย่างเร็วมาอย่างเร็วโอ้เร็วมากโอ้โหเร็วมากโอ้ ทำนองตาก่อน อะไร ไม่อายมาสามดวงขอดูสักอายโอ้โหบินเร็วเวอร์เวอร์ นั่นไงมันมาจริงด้วย มันบินเร็วมากนะ โอ้โหเปิดประตูปุ๊บมาปั๊บเลย อย่ามาตอนที่ฉันกินน้ำนะ มาอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ยนอนหลับรอดีกว่าเฮ้ยโอ้โห
ยาย
พี่ไม่ให้พักเลยเหรอ
ยายมีพริกสดไหม พริกเขียวอ่ะลูกค้าขอใส่ก้อยมาด้วยว่ะ
อืม โอ้ มันบินมาอย่างเร็ว บินมาเร็วมาก
<laughs> เออจ้าใส่มายาย
ตึมตาบุม
จ้าจ้า
ปาดุมตุม
ใส่มาไม่ไม่เยอะหรอกยายใส่มาปกติแหละจ้า
ปาดาดุม ปาดาดุมตุมตุม
จ้าจ้า
ไหนดิมันบินเร็วไหม โอ้โหบินเร็วขนาดนี้ไปเป็นซูเปอร์แมนเลยไป
อืม
บินเร็วขนาดนี้ไปเป็นซูเปอร์แมนเลย อืม เธอกวนมากเลยอะเธอวนเวียนอยู่แต่ห้องฉันอะ โอ้โหบินผ่านอย่างฉลุฉลี เฮ้ นั่งรออย่างชิวๆ อือ ชิวได้ไม่นานผีก็มา ชิวได้ไม่นานนางนางกระสือก็มา แล้วนั่งชิวได้ไม่นานผีกระสือก็มา มาก็มาเถอะ ปรับความเร็วหน้าจอ มาสิ โอ้อย่างเร็ว เอาประมาณห้าพอ ห้าจุดเก้า โอ้โห ปรับได้ไม่นานผีก็มาอีกแหละ ขยันมากอะ ไอเดี๋ยวสุดท้ายแหละดูหน่อยแล้วกัน โอ้โห บินเร็วขนาดนี้ บอกเลยไปเป็นซูเปอร์แมนได้เลยนะ อืมใช้เปลืองไหมล่ะ นั่นไง ดูไอ้ปุ๊บมาปั๊บเลย ใส่อีก อือหือคราวนี้บินทำเป็นบินช้า เดี๋ยวบัด อืม โหบินทะลาเล่นหลุม
นี่ข้างในก็มีตัว มีแบบไอ้ตั้งตั้งแบบนี้ไหมไม่คว่ำหน้า ไม่ตีลังกาที่เราที่บ้าน
ก็ดูไปอันนี้แค่แหละ ดูอายบ่อยบ่อย คนขี้ระแวง เปลืองไหมล่ะ โอ้โห อายอาถรรพ์มากอะ โอ้โห เมื่อกี้เห็นขาวๆแวบๆ เฉียดเฉียด เฉียด ชอบหยอกผีก็เป็นอย่างนี้แหละ อ๋อ โอ้โห ทำใจบ่ได้ ทำใจบ่ได้
มีตังค์ไหม ตังค์ ตังค์ ป้าไปเลยให้ ป้าไปแลกให้อยู่ ไหนไหนเห็นไหมไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่หัวหายเอามาต่อ
เราใส่ถุงเหรอ
เราจะลองทำหน้ากระสือของคนเอง
ก็กลับแล้ว
แล้วลองเลือกกระสือของตัวเอง ก็เป็นดาวน์โหลดเหมือนกันเนาะ เอาเป็น กระสือพี่ครีม <laughs>
KongKwan
จ๊ะ อะไร
ขนม
ขนมอะไร หมีโคล่าสอดไส้ อร่อยไหม เคยกินอยู่ ที่โรงเรียนมีขายด้วย ใช่ไหม
จะรู้มั้ยเนี่ย
ฮะ
ต้องถอดผมหมดทำไมมันเท่านี้
มันกิกะแล้วอะ มันชอบหลุดอะ จะไปกระสือใครดีเนาะเอากระสือ <laughs> ทำไมทำไปเพื่ออะไร เอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่ เอาคนนี้ เชิบเชิบ เออเล่น ก็ซื้อของคุณเอง
ป้ายห้ามจอดขายของบริเวณนี้
อืม ตื้อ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 ไม่เล่นมาแล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว